สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกมลชนกพลตรี NPS News นักข่าวเยาวชน Nongphaidusit Channel วันนี้เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา คือวันมาฆบูชา โรงเรียนบ้าน Nongphaidusit Channel โดยนางดารุณีศรีบุรินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครู ได้นำนักเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ไปวัดจุมพลบ้านหนองไผ่ ไปติดตามกับเรา NPS News ได้เลยค่ะ วันมาฆบูชา ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง และได้เวียนมาบรรจบอีกครั้ง ในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางโรงเรียนบ้าน Nongphaidusit Channel โดยนางดารุณีศรีบุรินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมคณะครูได้นำนักเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ไปที่วัดจุมพล บ้านหนองไผ่ เพื่อให้นักเรียนได้ระลึกถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ฟังธรรม ทำบุญ นั่งสมาธิ บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ตามสถานที่ต่างๆ และรักษาศีล ความสำคัญของวันมาฆบูชา คือวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก หลังจากตรัสรู้มาแล้วเป็นเวลา เก้า เดือน ซึ่งหลักคำสอนนี้เป็นหลักการและวิธีการปฏิบัติต่างๆ หากสรุปเป็นใจความสำคัญจะมีเนื้อหาว่า ทำความดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ การปฏิบัติตนสำหรับพุทธศาสนิกชน ในวันมาฆบูชา คือในตอนเช้า ควรไปทำบุญตักบาตร ไปวัด เพื่อฟังธรรมเทศนา หรือจัดสำรับข้าวหวานไปทำบุญ ถวายภัตตาหาร ช่วงบ่าย ฟังพระแสดงพระธรรมเทศนา เจริญสมาธิภาวนา เมื่อถึงตอนค่ำ นำดอกไม้ ธูปเทียน ไปเวียนเทียนสามรอบ ที่พระอุโบสถ นอกจากนี้ พุทธศาสนิกชน ควรบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ตามสถานที่ต่างๆ และรักษาศีล สำหรับตามบ้านเรือน สถานที่ราชการ ควรมีการประดับธงชาติ ธงธรรมจักร เพื่อระลึกถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นายพีรวิทย์สุวรรณดา นางสาวธัญรัตน์เสียงดังถ่ายภาพ นางสาวพิมิกาวันเพ็ญตัดต่อ นางสาวกมลชนกพลตรี NPS News นักข่าวเยาวชน Nongphaidusit Channel รายงาน